เฮ็ดหยัง
นี่โอเค เห็นบ่นี่ นี่มันมีกระสากมันกระสากเห็ดเผาะเด้นี่ มันก็สิมีเห็ดเผาะอยู่นี่
ไสไส เบิ่งใกล้ๆก่อน
เห็นบ่ นี่กระสากเห็ดเผาะเขาเอิ้น
อุ้ย กระสากเห็ดเผาะบ้านพี่น้องเอิ้นว่าหยังน้อนี่เนาะ
<laughs> เขาเอิ้นว่าหยัง
กระสากเห็ดเผาะคือกันอยู่บ่
เอิ้นคือกันบ่ เออ มันก็ต้องมีเห็ดเผาะนี่ เห็นบ่กระสากมันเด้นี่
แต่
นี่
เอาเถอะหาเบิ่งหาเบิ่งมีเห็ดอยู่บ่
อันนี้ <laughs> มันก็ต้องมีเห็ดล่ะ ถ้ามีแถวนี้
หาเบิ่ง
นี่เด้นี่ เห็นบ่นี่หินหรือหยัง
แม่นอยู่บ่ใส่ใส่ใส่
นี่เด้นี่ แม่นอยู่บ่
ใส่ใส่
นี่เด้นี่ นั่น
อุ้ยเห็ดเผาะอีหลี
แม่นบ่เธอวะ
แม่น
<laughs> นี่ นี่เห็ดเผาะเห็นบ่ คันมีกระสากมันจั่งซี้
เหรอ
อืม
หาอีกเบิ่งอีกบ่
มันดินมันก็สิเซาะเซาะเซาะ
อืมฉันจะแนมหาคือกัน
หาเบิ่ง
มีอีกบ่เธอ
นี่ขาวขาวนี่แม่นอยู่บ่นี่ นี่
โอ้ยแม่นอยู่
นี่เห็นบ่
อืม
หาเบิ่ง อันนั้นก็แม่นตัวนั้นกระสากมัน <laughs> แนมด้วยตาเปล่า
นี่ก็กระสากมัน ตาเปล่า ได้อยู่บ่เธอ
เออ นี่กระสากมัน
ใส่ใส่
นี่กระสากมันเสื้อ บ่ซื่อคันภาษาไทยเขาเอิ้นว่าเสื้อ
เสื้อ เสื้อเห็ด
เสื้อเห็ด เอาไว้นี่ให้มันเกิด
บ้านเราเอิ้นกระสากเห็ด
แม่นกระสาก อุ้ย หูปูก็มี หูปูหรืองูเห่า
ว้ายไปโจกได้
โจกโจก
มือหายเด้ เห็นบ่
แนมหาช่วยกันติล่ะ มันแนมเบิ่ง ทั้งหินทั้งอันนี้เว้ย มันแบบบ่คือกันขาวไปเบิด
ฝนเซาะมันเถอะ
ผู้ใดตาดีดีแนมหาเบิ่ง นี่เด้นี่แม่นอยู่บ่นี่
แม่น
อุ้ย นี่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 
อุ้ยมันโผล่มาออเจาะหนึ่งเนาะฝนเซาะมัน
เออ ไผสิไปแนมเห็น
เธอเธอฉันเห็นดอกหนึ่งฉันเห็นดอกหนึ่งมาทางพี่
อยู่ไส อุ้ย มุด มุดสดินก็มา
นี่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 
นี่บ่เห็นขาวขาวนี่
แม่น นี่นี่นี่ขาวๆเลย อุ้ย
เออ
นี่มันขาวๆหนึ่ง <laughs> สิได้ไปแกงเห็ดเผาะใส่น้ำออเจาะใส่ได้จักดอกแล้ว
นี่
เออ
ต้องไปหาหม้องใหม่อีก
ไปหาอีก หาอีกหาอีก อู้จ่าโอเล่ได้หาเห็ด
อันนี้แม่นอยู่บ่นี่ บ่แม่นเว้ย
แม่นบ่แม่นบ่
บ่ ก้อนหิน
<laughs>
<laughs> ไป หาใหม่